สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมที่ช่อง OVER DREAM เหมือนเดิมนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเอ่อน่าจะประมาณบ่ายสามได้แล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เอ่อเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำชำบอนหรือซัมบอนเนี่ยทุกคนไม่แน่ใจอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เดี๋ยวก็เดินทางเลยครับเราเอ๊ะทำไมน้องๆไม่มาถือว่างงวะเดี๋ยวเรารอน้องๆแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมจะโทรตามนี่ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนเจอพวกน้องๆเลยดีกว่าโอเคครับโอเคครับทุกคนตอนนี้หลังจากที่ผมขี่รอน้องๆมาเรื่อยอะจนน้องๆแบบตามมากันไม่ทันสักทีจนผมมาถึงเขาเรียกว่าอะไรแยกประโดกนะทุกคนแยกแบบที่ว่าเราจะจอดเนี่ยข้างหน้าจะเป็นปั๊มปตทนะครับเรานัดรวมตัวกันตรงนี้แต่แบบน้องๆก็ยังขี่ตามมาไม่ทันอ่ะโอ้ตายลีลากันมากเลยทุกคนก็เดี๋ยวก็จะไปรวมตัวกันอ่าเนี่ยทุกคนเดี๋ยวก็ถึงละปั๊มเนาะทุกคนอ่านั่นแหละปั๊มที่ผมว่าไปเมื่อกี้เออนั่นแหละ <laughs> โอ้ยตายช้ากันมากเลยน้องๆไม่ทันใจเลยอ่ะไม่ทันใจคนแก่อย่างผมเลยทุกคนเอาละทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มแล้วนะครับเป็นปั๊มปตทเนาะทุกคนปั๊มปตทแยกประโดกเลยมานิดนึงนะครับจะเป็นปั๊มตรงนี้นะครับที่ว่าเรานัดรวมตัวกับน้องๆเนาะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมีคนมาหรือยัง น้องๆยังไม่มากันเลยทุกคนเดี๋ยว เช็คโทรศัพท์แป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวผมจะจอดพักรถสักแป๊บเดี๋ยวก็จะไปเติมน้ำมันนะครับ แต่ตอนนี้ ขอเช็คแป๊บนึง ว่าเขาถึงไหนกันแล้ว น้ำมันถังแรกนะครับก็ใช้ไป หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเต็มถังนี้แล้วก็ถังนู้นนะครับ ถังนั้นไม่เต็มหรอกผมเอาแค่หนึ่งร้อยสี่เนาะทุกคนเพราะว่า น่าจะพอสำหรับทริปนี้ เพราะว่าระยะทางมันแค่ประมาณร้อย เอ้ยไม่ใช่ร้อยดิประมาณจากบ้านผมมามันประมาณแปดสิบเก้าทุกคนก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อเลยครับเพราะว่า ฝนไม่ตกแล้วครับมันเป็นแค่เมฆก้อนนี้ก้อนเดียวเดี๋ยวไปต่อเลยทุกคนเรา โอเคครับไปเดินทางกันครับวันนี้ let's go โอ้ รถเปื้อนแน่เลยทุกคน งานเข้า สายดอกแดกดอกแดกเลยอะที่ผมทำมาใหม่อะ ไปครับเดินทาง วันนี้ กับบรรยากาศฝนหลังฝนนะฟ้าหลังฝนทุกคน ก็อีกประมาณน่าจะห้าสิบกว่าโลนะทุกคนประมาณห้าสิบหกสิบประมาณนั้น ผมไม่แน่ใจไม่ได้ดู จี พี เอส เนาะเพราะว่า มันมันไม่มันไม่ไกลเท่าไหร่ครับ เรารู้ทางอยู่ประมาณนั้น แต่ก็ไม่รู้ที่นะทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่เคยไปแต่ว่าแค่รู้ว่า มันอยู่เส้นนี้แหละทุกคนเส้นเส้นหลักที่ว่าวิ่งเข้าอุตรดิตถ์เนี่ยครับอุตรดิตถ์อ่ะ ไปครับ let's go ตอนนี้เราก็มาจอดครับไม่ไม่ไม่อ๋อท่อขาดแน่ๆเลยกูว่าเลย <laughs> รถน้องน่าจะท่อขาดครับทุกคนเดี๋ยวเช็คก่อน
ท่อขาด
แล้วทำไง
ตรงร้านตรงนี้มันเชื่อมได้ปะพี่ไปดูให้หน่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เตรียมกลับรถก่อน
พี่ครับ แถวนี้มีร้านเชื่อมท่อไหมครับ
ร้านเชื่อมท่อพี่ พี่ตรงไปนะแล้วจะเป็นโค้งอ่ะแล้ว
ไกลไหมครับ
ไปครับ
มันไกลไหมครับ
ไม่ค่อยไกลพี่
ไปในนี้ครับ
ไม่ใช่พี่ตรงไปแล้วเลี้ยว เดี๋ยวไปทางโค้งครับ
ไอ้ตรงนั้นแต่ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ร้านอะไรไม่รู้
ไม่ได้พี่เขาไม่เชื่อมหรอก
อ๋อครับ ต้องอยู่ตรงทางโค้งใช่ไหมครับ
พี่โค้งปุ๊บแล้วพี่ตรงไปจะเจอไอ้ร้านที่ซ่อมรถครับตรงนั้นพี่ ไปพี่
ไปในนี้นี่ร้านไม่เชื่อม
เหรอ
เออ
เข้านี้เหรอ
เข้าในนี้ ก็รถน้องท่อขาดนะครับทุกคนสรุปก็ต้องหา หาร้านเชื่อมนะทุกคน ได้ได้ไปต่อนะครับก็น่าจะอีกไม่ไกลนะผมว่าแต่ว่าแต่ตอนนี้มีปัญหาครับเราก็ต้องช่วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขี่ล่วงหน้าไปดูให้น้องก่อนนะทุกคน พี่ครับเชื่อมเชื่อมท่อรถได้ไหมครับ
ไม่มีตู้เชื่อมเลย
แถวนี้มีมีไหมครับ
เลยเลยโค้งนั่นไปอ่ะเลยโค้งหักศอก
อีกไกลไหมครับพี่
ไกลเหรอไม่แต่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับไปสุดโค้งเนี่ยแล้วก็เลี้ยวโค้งไปอีกหน่อยนึงก็ถึงร้านเขาละ ร้านเขาอยู่ซ้ายมือเนี่ย
ครับ <laughs> ไหนนอทุกคน ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับพี่เขาบอก ร้านนี้ไหมนะ เชื่อมท่อรถมอเตอร์ไซค์ได้ไหมครับ ร้านตรงไหนครับพี่ อู่นั้นแหละครับ ปัดไปถามดิ ไปถามดิ น่า เขาบอกไปร้านนู้นร้านเขาเขาเชื่อมไม่ได้ ให้ปัดไปถามแล้ว ชิบหายละ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวถามไอ้เจมส์ก่อนวะไม่ให้ถามไอ้โอมก่อน
ธรรมดาก็ได้นะ
อืมเชื่อมไปก่อนไง เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ก็ ทำการเชื่อมไปเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อครับอีกประมาณสามสิบโลนะทุกคนผมดู จี พี เอส แล้ว เมื่อกี้ก็เจอเจ้าถิ่นนะครับ เป็นโอมวัดลอยเนาะเป็นโซนอุตรดิตถ์นะครับ ที่เขา ชวนมานะครับ อะไร
โอ้โห
โอ้ ไปไหนให้ไปไหนเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
ไปเลยหรือว่าไปบ้านก่อนหรือไปเลย จะไปไหน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ มันมีอะไรขายให้กินมีอะไรแบบข้างทางมีอะไรให้ซื้อกินไหม
หน้าปากซอย
เออ แวะก่อนเลยหิว ตอนนี้เราก็ แยกออกจากตรงแยกนะครับทุกคนแล้วก็เลี้ยว เส้นที่ว่าเราไปอุตรดิตถ์ครับมันจะมีเขาเรียกว่าศาลอะไรเนี่ยทุกคนฮะ เราจะแวะไปเส้นแวะแวะนะคนแวะมาเส้นนี้นะครับข้างๆแต่แวะเดี๋ยวเราจอดซื้อของกินก่อน โอ้โห
โทษทีมันไปหน่อย
ดีนะแบตไม่หายนะ เห็นไหมนะแบต GoPro กระเด็นออกจากที่ชาร์จหมดเลย
ดูเลยอะมันไปหน่อย
ซื้อของกินไปไปนั่งชิวๆสักหน่อยไหม
แรงเกิน โอ้ไม่ไม่ตามเลยครับพี่ไฟอ่ะ
ไม่ขี่ตามมันไปอ่ะฟูเลยอ่ะ
เลยโอ้ยเหี้ยอะไรเจมบิดมาร้อยยี่เจมสะดุ้งเลย
เฮ้ยพี่ยังสะดุ้งเลยเฮียแม่งเอ้ย
แม่งครบเซตเลยสัตว์ใส่ไปอะ
โอเคครับทุกคนหลังซื้อของเสร็จนะครับเราก็ ทำการเอ่อ เดินทางมานะครับที่เนี่ยอ่างเก็บน้ำชำบอนนะครับ ก็เดี๋ยวก็น่าจะถึงนะผมก็ไม่รู้ด้วยทุกคนไม่เคยมา มาทริปนี้แบบรถมีปัญหาแทบทุกคันเลยทุกคน โอ้โหรถผมก็มีอย่างเงี้ยบางคนหน้าแตกไปแล้วอะ เออกลับไปต้องเสียตังค์อีกอะ โอ้ยทางเอาเรื่อง อุ้ยฝนตกแน่เลยทุกคน อุ้ยคนเยอะด้วยประเด็นอะคนเยอะอื้อ <laughs> กลัวฟ้ากันแล้วครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนครับทุกคน กูมาถ่ายรูป อ๋อไอที่เฉยๆนี่กูรู้นะหมายถึงอะไรอะ อะไร ขับมาดิ
ฝนจะตกจริงเหรอเนี่ย
ใช่อะดิ
ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
ไม่รู้เลยไม่รู้เหมือนกันอะ ตรงนู้นเขาจองไปแล้วอะตรงร่มเฮ้ยเขาจะไปแล้วมั้ง
เออกำลังไปแล้วนะพอดี นี่ขยับไปนิดนึงก็ได้พี่นะ
ไปดิไปดิ นู่นน่ะ
ป้ายเหรอ
ล่มล่ม เฮ้ยเราต้องจอดเท่ๆวะ
จอดยังไงเท่ๆดีวะ เนี่ย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะทุกคน บรรยากาศครับนี่เป็นไงวัยรุ่นล้อดำอะเท่วะเจมส์ อย่างเท่จริง วัยรุ่นล้อดำครับ
เฮ้ยเฮ้ยได้ป่ะพี่
นะ นี่เลยเนี่ยมุมนี้เลยเนี่ย วัยรุ่นล้อดำ เท่จัดเฮ้ยต้องเอากล้องมาถ่ายก่อนแล้ววะ ก็เดี๋ยว ผมก็จะทำการ เก็บภาพนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวก็จะนั่งเล่นกันนิดหน่อยแล้วก็มืดๆเย็นๆก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับนะครับ ก็เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศโดยรวมแล้วก็เดี๋ยวจะโดรนบินขึ้นให้ดูนะถ้า ฝนอันนี้ไม่ตกนะทุกคนโอเคครับ ทุกคนตอนนี้ก็ผมกำลังจะเดินทางกลับกันแล้วครับเป็นเวลาประมาณสองทุ่มก็ยังไงก็ คลิปนี้เนาะ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ให้ผมนะทุกคนโอเคบ๊ายบายครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนขี่รถตอนจบเลยบ๊ายบาย